สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัชดา หมวดชนะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอกฎหมาย พี ดี พี เอค่ะ
พี ดีพี เอ คืออะไร พี ดี พี เอ คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวหรือบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของทุกคน รวมถึงการจัดเก็บข้อมูลและนำไปใช้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบ และไม่ได้รับความยินยอมจากของเจ้าของข้อมูลเสียก่อนพี
พีดี พี
เอ คืออะไร พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อคุ้มครองสิทธิและความเป็นส่วนตัวของประชาชน ห้ามเก็บข้อมูลหรือรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล มีเป้าหมายเพื่อป้องกันการละเมิด เช่น การซื้อขายข้อมูล เบอร์โทรศัพท์ การโทรโฆษณา ช่วยสร้างความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ และความเป็นธรรมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเอ
พีดีพี
มีความเป็นมาอย่างไร กฎหมาย พี ดี พี เอ เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากกฎหมายต้นแบบอย่างกฎหมาย จี ดี พี อาร์ ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสหภาพยุโรป วัตถุประสงค์ของการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของกฎหมายทั้งสองฉบับนี้ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีทำการแฮ็กข้อมูลหรือละเมิดความเป็นส่วนตัว เพื่อข่มขู่หวังผลประโยชน์ จากทั้งเจ้าตัวของข้อมูลเองหรือจากบุคคลที่ดูแลข้อมูลเอ
พีดีพี
มีความสำคัญอย่างไร ความสำคัญของ พี ดี พี เอ คือการทำให้เจ้าของข้อมูลมีสิทธิในข้อมูลส่วนตัวที่ถูกจัดเก็บไปแล้วหรือกำลังจะถูกจัดเก็บมากขึ้น เพื่อสร้างความปลอดภัยและเป็นส่วนตัวให้แก่เจ้าของข้อมูล โดยมีสิทธิที่สำคัญคือ สิทธิการรับทราบและความยินยอม การเก็บข้อมูลส่วนตัว และสิทธิในการขอเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว คิดค้านและเปิดเผย หรือเปิดถอนการเก็บและนำข้อมูลไปใช้ และสิทธิขอให้ลบหรือทำลายข้อมูลส่วนตัว พี ดี พี เอ มีความสำคัญอย่างไร ก็คือเจ้าของข้อมูลมีสิทธิคุ้มครองมากขึ้น ทำให้บริษัทหรือองค์กรต้องปรับกระบวนการทำงานใหม่ การเก็บรวบรวมข้อมูล ประมวลผล ใช้หรือเก็บรักษาข้อมูลต้องทำตามหลัก พี ดี พี เอ และได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล ผู้ประกอบการต้องมีมาตรฐานการดูแลความปลอดภัยของข้อมูล ทั้งของลูกค้า พนักงาน และบุคคลที่เกี่ยวข้อง หากไม่มีปฏิบัติตามจะมีโทษหรือทั้งการแพ่งอาญาและทางปกครอง พี ดี พี เอ จึงเป็นกฎหมายที่สำคัญที่บังคับใช้แล้วใช้ในประเทศไทย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและคุ้มครองสิทธิส่วนตัวของบุคคลของ
องค์ประกอบ
พี ดี พี เอ ก็คือบุคคลที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ประกอบด้วยเจ้าของบุคคล ส่วนบุคคล และผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเปรียบเสมือนผู้ดูแลระบบ เป็นฝ่ายปฏิบัติงาน มีหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูล และนำข้อมูลส่วนบุคคลที่ขอความยินยอม จากเจ้าของข้อมูลไปใช้ ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ขายของออนไลน์ ตัวผู้จัดทำเว็บไซต์ก็จะต้องขอข้อมูลส่วนตัว ทั้งชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลการจ่ายเงิน เพื่อนำไปดำเนินการสั่งซื้อและจัดส่งสินค้าไปยังที่อยู่ของเจ้าของข้อมูล ซึ่ง พี ดี พี เอ เนี่ย เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็ต้องจัดให้มีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยข้อมูลด้วยการทำตาม
ขั้นด้วย
พี ดี พี เอ ต้องทำอย่างไร สเต็ปที่หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลตาม พี ดี พี เอ หนึ่ง จัดทำแจ้งเจ้าของข้อมูลว่าต้องทำเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอะไร เพื่อวัตถุประสงค์ใด ระบุสิทธิของเจ้าของข้อมูล เช่น การถอนข้อความยินยอมได้ทุกเมื่อ ใช้ข้อความที่ชัดเจนเข้าใจง่ายไม่กำกวม สอง จัดการเก็บเว็บไซต์ แอป ต้องแจ้งข้อความหรือความยินยอมในการเก็บคุกกี้ หากมี Trading Port เช่น ระบบโฆษณา ต้องระบุวัตถุประสงค์และขอความยินยอมไว้ใน Trading Port
สามด้วย
ด้วยการเก็บข้อมูลพนักงาน จัดทำ เอช อาร์ แจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บและใช้ข้อมูล พนักงานเก่าสู่แจ้งการเอกสารใหม่ พนักงานใหม่สู่แจ้งในใบสมัครหนึ่งครั้งและในสัญญาจ้างสองการใช้หรือประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลตาม
สเต็ปที่หนึ่งครั้ง
พี ดี พี เอ หนึ่ง องค์กรต้องมีนโยบายหรือว่าแนวทางชัดเจน เอส โอ พี จัดทำบันทึกรายการข้อมูลที่เก็บและใช้ ครอบคลุมทั้งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เอกสารจริง ข้อมูลทั่วไป เชื้อสาย เชื้อชาติ ศาสนา ความคิดเห็น การเมือง ข้อมูล สุภาพ ลายมือ แล้วก็ใบหน้า ห้ามเผยแพร่ข้อมูลแก่บุคคลสองแนวปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือติดต่อเจ้าของข้อมูลที่ผ่านช่องทางการต่างๆ
ที่ไม่เกี่ยวข้อง
หลังจากที่ได้รับอนุญาตแล้ว แล้วก็ใช้ข้อมูลจากคุกกี้เพื่อโฆษณาแบบเจาะกลุ่มได้หากได้รับความยินยอมแล้ว แล้วก็ส่งข้อมูลเว็บดอได้เมื่อมีสัญญาณที่กำหนดมาตราการคุ้มครองข้อมูล แล้วก็การเก็บข้อมูลสถิติก็คือควรทำในรูปแบบที่ไม่สามารถระบุตัวตนของบุคคลได้มาตราการด้านความปลอดภัยทางข้อมูลส่วนบุคคลตาม
สเต็ปที่สามได้
พี ดี พี เอ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานความปลอดภัยขั้นต่ำ สอง นโยบาย Pardon Route กำหนดระยะเวลาการเก็บข้อมูล มีขั้นตอนการทำเอกสาร ไฟล์ที่หมดความจำเป็นในการใช้งาน แล้วก็สาม มีกระบวนการแจ้งเตือนหากข้อมูลรั่วไหลหรือถูกโจมตีจากผู้ไม่หวังดี ช่วยป้องกันและลดความเสียหายได้อย่างทันที
สเต็ปที่สี่
การส่งหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลก็คือทำสิทธิสัญญาหรือข้อตกลงกับผู้ที่ให้บริการภายนอก แล้วก็เพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นไปตามกฎของ พี ดี พี เอ แล้วก็ในข้อมูลกรณีโอนข้อมูลไปต่างประเทศ ให้ทำสัญญากับบริษัทปลายทางเพื่อคุ้มครองข้อมูลตาม PDPA แล้วก็มีกระบวนการรับคำร้องจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ควรเป็นวิธีที่ง่ายและไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่กำหนดเงื่อนไข อาจผ่านการยื่นแบบฟอร์มห้า
สเต็ปที่
การกำกับดูแลข้อมูลส่วนบุคคลก็คือในประเทศไทยมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐ เป็นผู้กำกับดูแลกฎหมาย PDPA ให้แต่ละองค์กรต้องปฏิบัติตาม โดยองค์กรที่ทำการเก็บรวบรวมนำไปใช้หรือเปิดเผยข้อมูลจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในการราชอาณาจักรไทยเพื่อการขายสินค้าหรือบริการได้กับเจ้าของข้อมูล ควรมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูล ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ด้านกฎหมาย PDPA ด้านเทคโนโลยีเข้าดูแล และตรวจสอบนโยบายการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลถูกของลูกค้าให้เกิดความปลอดภัย